มาดูเรื่องของเกษตรทำเงินกันบ้างครับน้องใบตองคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
ไปดูสวนกระท้อนห่อที่จังหวัดลพบุรีที่นี่ชาวบ้านเขาเฮถามว่าเฮได้ยังไงมีวิธีการเคล็ดลับยังไงทำให้กระท้อนนั้นเฮได้ขนาดนี้ไปติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
อืม เกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ มาถึงลพบุรีต้องบุกสวนกระท้อนห่อเกษตรกรที่นี่เขามีของขวัญของฝากให้เลือกซื้อหลากหลายเลยครับ อยากบอกแบบตะโกนเลยว่ากระท้อนห่อลพบุรีสร้างรายได้ให้กับชาวสวนกระท้อนปีละหลายแสนบาท เป็นอีกหนึ่งผลไม้เลยนะครับที่สร้างชื่อให้กับเมืองลพบุรีด้วยรสชาติที่อร่อยถูกปากนักชิม
หวานเจี๊ยบ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ตำบลตะลุงเพราะว่าเป็นพื้นที่ปลูกกระท้อนมากที่สุดในจังหวัดลพบุรีบนเนื้อที่ประมาณ400กว่าไร่ ในปีนี้กระท้อนห่อให้ผลผลิตมากกว่าทุกปีกลุ่มแม่บ้านชาวสวนกระท้อนบอกมาว่าสภาพอากาศดีอุณหภูมิและปริมาณน้ำฝนก็พอเหมาะให้ออกดอกออกผลได้ดีครับ
ผลผลิตของตำบลตะลุงปีนี้มันเหมือนน้ำดีฝนดีทำให้ผลผลิตเยอะมากขึ้น
ที่แน่ๆพื้นที่แห่งนี้มีคุณสมบัติพิเศษของดินร่วนปนทรายทำให้กระท้อนรสชาติอร่อยลงตัวเลยครับทั้งดินดีน้ำดีแบบนี้ผลดกก็จริงนะแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์ทุกลูกนะครับ
กระท้อนผลที่ไม่สวยลูกเล็กลูกเบี้ยวหรือลูกแตกเราก็เอามาแปรรูปได้หลากหลายวิธีค่ะ
กระท้อนออกผลดกลูกไม่สมบูรณ์ไม่เป็นไรก็นำไปแปรรูปให้เลือกซื้อมากมายเลยครับทั้งกระท้อนหยีกระท้อนคลุกบ๊วยกระท้อนสามรสกระท้อนแช่อิ่มและเด่นสุดฮิตสุดก็กระท้อนลอยแก้วเลยครับ เคยขายแค่ผลสดกิโลกรัมละ35 บาทหรือ3กิโลกรัมร้อยหลังนำมาแปรรูปก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาสร้างรายได้เพิ่มขึ้นกระท้อนทุกลูกไม่ต้องถูกคัดทิ้งเพราะเน่าเสียและลูกไม่สวยก็ราคาตกต่ำทุกวันนี้ผลกระท้อนแปรรูปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตลอดทั้งปี ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ โอ้กระท้อนที่นี่น่ากินน่าทานมาก
ฟูมากเลยอ่ะก็เป็นเคล็ดลับของเขานะคะ
ฟูจริง ครับ